สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์ม ช่องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ พูดคุยกับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ ครับวันนี้ผมก็จะนำเอาความรู้ข้างคอก ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆ มาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ รับฟังรับชมกันนะครับ ครับวันนี้ผมจะ นำประสบการณ์ข้างคอกเกี่ยวกับ การปฏิบัติเช่นไรกับแม่วัวแม่ควายที่คลอดลูกใหม่นะครับ มาเล่าให้พี่น้องฟัง ว่าประสบการณ์ที่ผมทำฟาร์มมานะครับ เมื่อวัว <coughs> คลอดลูกใหม่ ควายคลอดลูกใหม่จะต้องทำยังไงกับตัวแม่ตัวลูกนะครับ มีทุกวันนี้มีคนโทรมาถามแล้วก็ มีปัญหามากมายนะครับ มีปัญหามากมายที่ถามเข้ามาว่า งัวควายคลอดลูกใหม่ควรทำยังไงนะครับ เพราะว่า บางคน ทำไม่ถูกต้อง นะครับสำคัญมากนะครับสำคัญมากตรงที่ว่าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดปฏิบัติไม่ถูกต้องกับแม่วัวแม่ควายที่คลอดลูกใหม่นี้สามารถ ทำให้เขาเสียเป็นงัวควายที่เสียได้เลยนะฮะคือ อนาคต ก็ไม่สามารถที่จะ บางตัวไม่สามารถที่จะเลี้ยงลูกได้เลยก็มีนะครับ นะครับ ก็ เรามาเริ่มคุยกันเลยนะฮะ ถึงเรื่อง การดูแลสุขภาพแม่สัตว์ที่คลอดลูกใหม่ประเภทวัวควายนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องขอออกตัวกับพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนนะครับว่าตัวผมเองไม่ใช่นายสัตวแพทย์นะครับ การ การพูดคุย ทั้งหมดนี้ เกิดจากประสบการณ์ของผมล้วนๆเลยนะฮะล้วนๆเลย ไม่ได้ ไม่ได้เกิดจากการเล่าเรียนจากตำรับตำรา แต่ถามว่ามีครูบาอาจารย์สอนไหมมีนะครับ ผมมีครูบาอาจารย์สั่งสอน นะฮะไม่ได้ความไม่ได้เกิดจากครูพักลักจำอะไรนะครับ ผมเองจะไม่ใช้คำพูดคำว่าครูพักลักจำเด็ดขาด เพราะว่า <coughs> ทุกคนที่สอนผมแม้แต่นิด ให้ผมมีความรู้แม้แต่นิด แต่ผมสามารถเอามาปฏิบัติกับสัตว์เลี้ยงผมได้กับความอยู่รอดของผมได้ ผมถือว่า บุคคลท่านนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กน้อยหรือหรือว่าจะอายุน้อยกว่าผม ผมก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ผมนะครับ ผมผมจะนับถือตลอดว่าเป็นครูบาอาจารย์ผม เพราะเป็นคนท่านเป็นผู้ให้ความรู้ผมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้คำพูดว่าครูพักลักจำเด็ดขาดนะฮะ <coughs> นะครับเข้าเรื่องกันเลย แม่วัวแม่ควายที่คลอดลูกใหม่นะของผมเองในฟาร์มผมจะใช้วิธีการหนึ่ง <coughs> พอคลอดมาปุ๊บ ผมจะไม่รอนะครับ จะไม่รอให้ลูก ลุกกินนมเองนะครับ จะไม่รอเลยนะฮะคือคลอดมาปุ๊บผมก็ พอรกหลุดเนี่ยฮะพอรกหลุดแล้ว ผมจะใช้วิธีการเช็คเต้านมก่อนนะครับเช็คเต้านมคือลูดตรวจดูเต้านมทั้งสี่เต้านะฮะลูดดูทั้งสี่เต้าเลยคือลูดเพื่อ ให้น้ำนมไหลทั้งสี่เต้านะฮะแล้วก็ ถ้าเต้าไหนไม่ไหลก็ต้องพยายามนะครับต้องพยายามทำให้ไหลให้ได้ ถ้าเต้าไหนตันถ้าเต้าไหนตันเนี่ยผมก็จะใช้วิธีมันบางเต้าเนี่ยครับของของของวัวควายเนี่ยมันจะมีนม นมเหลืองมาอุดรูจนตัน จะเป็นคล้ายๆหัวสิวต้องพยายามรีดนะครับพยายามรีดรีด รีดมันจะเป็นเหมือนเทียนไขเหมือนหัวสิวแล้วน้ำนมเขาจะแข็งนะครับเต้านั้นสำคัญมากครับต้องพยายามรีดให้ออกให้ได้ ถ้าออกไม่ได้ก็จะต้องใช้เข็มเจาะที่เป็นเข็มชนิดเจาะ โดยโดยเฉพาะเลยนะฮะเป็นเข็มเจาะโดยเฉพาะ เป็นเข็มเจาะเต้านมโดยเฉพาะนะครับอย่าไปใช้เข็มทั่วไปนะครับอันตรายนะครับ อ่าผมก็จะใช้วิธีนั้น <coughs> เพื่อป้องกัน ไม่ให้เต้านมอักเสบนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เต้านมอักเสบ ถ้าไม่เจาะนะครับอ่าเต้านมเต้านั้นจะเสีย ในที่สุดลูกก็จะดูดไม่ได้แล้วก็จะเป็นวัวที่เต้านมบอด นะฮะ ปีแรกบอดหนึ่งเต้าปีที่สองถ้าเราไม่เช็คก็อาจจะบอดเพิ่มในที่สุดเราก็จะมีวัวที่มีเต้านมสมบูรณ์แค่สามเต้าหรือบางทีก็เหลือสองเต้าบางทีก็เหลือเต้าเดียวในที่สุดก็ต้องขายทิ้งเพราะว่าเลี้ยงลูกไม่ได้นะฮะแล้วก็เป็นอ่าเป็นอันตรายที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเราขายทิ้งถ้าคนเขารู้ว่าอย่างผมซื้องัวเนี่ยผมจะดูเลยว่าเต้านมสมบูรณ์ไหมถ้าเต้านมเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆผมจะไม่ซื้อนะครับหรือว่าวัวตัวนั้น เต้านมมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูผมจะเช็คเต้านมให้ให้ไหลไหลตลอดนะครับจะต้องเช็คให้ไหลให้ให้แน่ใจว่าน้ำนมไหลตลอดลูกวัวสามลูกวัวลูกควายสามารถกินได้นะครับ ไม่ใช่เช็ควันเดียวนะครับแต่ต้องเช็คอยู่เรื่อยๆจะต้องเทสอยู่เรื่อยๆถ้าเห็นว่ามันบวมผิดปกติ ลูกไม่สามารถจะดูดได้เราก็ต้องช่วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเต้านมเสีย นะครับ แล้วก็ ลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไปในเมื่อจับเขาเขาเขาเข้าซองแล้วนะครับจับแม่สัตว์แม่วัวแม่ควายเข้าซองแล้วอ่ารีดนมเรียบร้อยแล้วนมที่รีดไม่ทิ้งนะครับ ไม่ทิ้ง จะต้องเอามาป้อนให้ลูกกินนะครับวิธีการป้อนของผมจากประสบการณ์ผมจะใช้สลิงสิบซีซีดูด อ่าดูดนมหรือดูดนมแล้วก็ใส่ข้างๆกับพุ้งแก้มแต่ถ้าเขาดูดเก่งผมก็จะใช้ขวดนมนะครับใช้ขวดนมเด็กหรือขวดนมอ่าของลูกสัตว์โดยเฉพาะนะฮะ ป้อนเขา นมตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับคือนมมันเป็นน้ำนมเหลืองมี ภูมิคุ้มกันมีสารอาหารครบถ้วน ที่ร่างกายลูกสัตว์ต้องการมากๆเลยนะฮะอย่าทิ้งนะครับย้ำนะครับอย่าทิ้งเด็ดขาดถ้าท่านทิ้งคือว่าท่านทิ้งของดีไปแล้วนะฮะ <coughs> ทิ้งภูมิคุ้มกันโรคของลูกสัตว์ไปแล้ว นะครับแล้วลำดับต่อไปนะฮะที่ผมจะทำก็คือ อ่า ใช้ยาซาดีอัพเทอร์ฟานะครับ ไปทำแผลในมดลูกให้เขาเหมือนที่ผมพูดในคลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมาหลายๆ อี พี ที่ผ่านมาผมจะเน้นมากเรื่องอ่าทำแผลในมดลูกเพื่อให้มดลูกของเขาเข้าอู่เร็วขับน้ำคาวปลาแล้วก็ ทำให้แผลหายเร็วพอแผลหายเร็วประโยชน์ต่อมาก็คือเขาจะกลับสัตว์เร็วนั่นแหละครับเพราะว่าลดความเจ็บปวดให้กับการคลอดลูกแต่ละครั้งนะครับแผลในมดลูกย่อมมีการฉีกขาดเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้น จะต้องทำแผลให้เขานะครับช่วยเอายาเข้าไปรักษาแผลสดให้เขา เป็นยาตัวนี้มหาลัยกำแพงแสนผลิตออกมาอยากจะให้พี่น้อง เอฟ ซี ลองใช้ดูนะครับดีมากๆเลยนะครับขอขอการันตีเลยนะฮะ คือยาตัวนี้ดีมากๆถึงแม้ผมจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเอง ก็ไม่ได้ว่าเชียร์จนออกนอกหน้านอกตาแต่ของมันดีจริงๆก็เลยต้องพูดว่าดีนะครับถ้าของไม่ดีก็ไม่รู้จะเอามาเชียร์ให้พี่น้อง เอฟ ซี เสียเงินเสียทองกันทำอะไรนะฮะ ก็ลองใช้ดูนะครับลองใช้ดูถ้าท่านไม่รู้จะซื้อที่ไหนก็ติดต่อมาที่ซันดายาสัตว์ได้นะครับมาที่ร้านซันดายาสัตว์ทาง inbox เพจ ซันดายาสัตว์หรือเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง แปด สี่ สองนะครับ นะฮะของทางร้านเรามีจำหน่ายอยู่ซึ่งมันดีมากๆนะครับยาตัวนี้ นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า น้ำนมแม่ เราเช็คแล้วน้ำนมแม่ไม่ค่อยดีนะครับน้ำนมแม่ไม่ค่อยไหล อ่าเป็นเวลา สองสามวันแล้วก็ยังไม่ไหลแต่เต้านมใหญ่อยู่นะฮะมีเต้านมอยู่แต่น้ำนมไม่ค่อยไหลเราก็ใช้ผมจะใช้ยาออกซิโทซินนะครับใช้ยาออกซิโทซินเป็นตัวเร่งน้ำนมแต่ใช้แค่ครั้งเดียวนะครับไม่ได้ใช้ซ้ำ นะฮะ ก็สำหรับการถ้าพี่น้องถามว่าถ้าน้ำนมไม่มีทำยังไงนะครับแต่จะไม่ใช้ยาปฏิชีวนะเด็ดขาดนะครับย้ำนะครับ การใช้ยาปฏิชีวนะทำให้น้ำนมหายนะครับ พี่น้องบางท่านบอกว่าไม่ไม่จริงไม่จริงขอให้ลองดูนะครับ ถ้าคิดว่าไม่จริงขอให้ลองดูแล้วท่านจะรู้เลยว่าการใช้ยาปฏิชีวนะคือยาแก้อักเสบบางบางท่านบอกว่าอ้าวก็ก็มันคลอดลูกมันเอามดลูกอักเสบแล้วจะไม่ใช้ยาแก้อักเสบช่วยมันจะดีเหรออ่าก็เนี่ยครับตัวซาดีอัพเทอร์ฟาเนี่ยเป็นเป็นยารักษาแผลในมดลูกแล้วก็เป็นยาแก้อักเสบด้วยแล้วก็ไม่มีอันตรายด้วยนะครับวัวนมใช้ก็ส่งนมได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านใช้สารใช้ยาปฏิชีวนะวัวนมจะส่งนมไม่ได้นะครับ นะฮะตรงนี้ ขอให้พี่น้องใส่ใจนิดนึง นะครับ แล้วท่านถ้าถ้าเกิดว่า อ่าท่านอยากจะใช้ยาบำรุงนะครับ ก็ใช้ยาบำรุงประเภทบำรุงแม่พันธุ์นะครับ ผมจะใช้คาโตซาน เอ ดี สาม อี พวกนี้นะครับบำรุง ก็จะทำให้มดลูกเขา สมบูรณ์นะครับ มันก็จะเป็นยาที่ ไม่มีอันตรายต่อร่างกายสัตว์ แล้วก็คาโตซานก็จะไปกระตุ้นให้ให้แม่สัตว์เนี่ยกินเก่ง แล้วก็ ผลิตน้ำนมฮะช่วยผลิตน้ำนม ร่างกายเขาก็จะผลิตน้ำนมด้วยก็ใช้คาโตซานนะฮะ ผมเองผมจะใช้ อย่างนี้ประจำนะครับ อย่างนี้ประจำแล้วก็ ไปที่ไหนเพื่อนฝูง ก็จะบอกให้ใช้อย่างนี้ประจำนะครับ แล้วก็จะได้ผลดีมากนะครับ ไม่มีผลเสียเลยนะครับ นะครับทำหนึ่งอย่างเช็คเต้านม อย่างที่สองรักษาแผลรักษาแผลสดในมดลูกนะครับ อย่างที่สาม ฉีดยาบำรุงนะครับ ไม่ฉีดไม่ฉีดยาปฏิชีวนะ ไม่ฉีดยาแก้อักเสบนะครับ ผมจะทำสามอย่างนี้นะครับสำหรับตัวลูกนะครับ ตัวลูกถ้าเกิดว่าพี่น้อง เอฟ ซี ถ่ายยาพยาธิชุดใหญ่ก่อนคลอดแล้ว ตัวลูกก็ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าถ้าท่านยังไม่ เคยถ่ายยาพยาธิมาเลย แล้วก็งัวควายมาคลอดลูก อ่าผมผมเนี่ย ที่ที่ทำให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็คลอดมา วันแรกผมก็จะกรอกยาถ่ายพยาธิให้เขาเลย ก่อนที่เขาจะได้กินนมเยอะๆนะฮะพยาธิก่อนที่พยาธิจะเติบโต ตัดวงจรพยาธิในลำไส้เขาเลยนะครับ โดยการกรอกยาถ่ายพยาธิชนิดน้ำนะครับชนิดน้ำ ผมจะใช้แค่ห้าซีซีนะครับ จะไม่ใช้เยอะนะครับ ผมจะใช้แค่หนึ่งซีซีต่อน้ำหนักตัวสิบกิโลเท่านั้นนะครับ พี่น้องอย่าใช้เยอะนะครับ ใช้เยอะเป็นอันตรายต่อลูกวัวนะฮะยาถ่ายพยาธินี้อย่าเห็นว่าเป็นยาน้ำไม่มีอันตรายนะครับไส้ขาดตายนะครับ นะฮะเป็นอันตรายเหมือนกัน แต่ท่านใช้แค่ห้าซีซีพอครับ ลูกสัตว์เกิดใหม่ถ้าน้ำหนักยี่สิบกิโลก็ใช้แค่สองซีซีพอ แต่ของผมเนี่ยลูกควายผมจะตัวใหญ่แต่ห้า หก เจ็ดสิบกิโลผมก็ใช้ห้า ห้าซีซีเท่านั้นแหละครับ รับรองได้ว่าไม่มีอันตรายนะครับ ไม่มีอันตราย ผมเองปฏิบัติมากับสัตว์ผมสิบกว่าปีมานี้ ผมการันตีได้ว่าผมใช้อย่างถูกวิธีนะผมมีครูบาอาจารย์สอนนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ได้รับชมคลิปของผมแล้วเนี่ยสามารถนำไปปฏิบัติได้เลยครับ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ของผมโดยตรงจริงๆฮะไม่ได้ลอกเลียนแบบจากใครนะฮะไม่ได้ลอกเลียนแบบจากใคร ไม่ได้ว่าไปจำ ที่ปากใครเขามาพูดนะฮะไม่ได้ไม่ได้นะฮะบอกตรงๆเลยว่าคลิปผมแต่ละคลิปผมไม่ได้จำใครมาพูดทางนั้นนะฮะผมปฏิบัติของผมเองและสามารถ โทรคุยกับผมได้ตลอดนะฮะพี่น้อง เอฟ ซี สามารถโทรคุย เรามาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับผมไม่ห่วงวิชานะครับวิชาผมไปร่ำเรียนมาผมเสียเงินทองมาผมเสียดายครับเสียดายแต่ว่า เสียดายที่ถ้าเกิดผมตายไป ความรู้ผมมันจะตายกับผมผมเสียดายตรงนี้นะฮะผมอยากจะเผยแพร่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้เลี้ยงสัตว์ทุกท่านนะฮะอยากจะบอกประสบการณ์นะครับอยากจะถ่ายทอด ว่า <coughs> ทางรอดทางอยู่ได้มันเป็นยังไงตอนที่ผมผ่านมาปฏิบัติมาแล้วมันอยู่รอดมันเป็นยังไงนะครับไม่ต้องกลัวนะครับโทรมาปรึกษากันได้เลยโทรมาพูดคุยกันได้เลย ผมรับสายตลอดครับผมว่างผมมีเวลาว่างเยอะเพราะว่าผมเองเป็นเป็นคนพิการอยู่แล้วเวลาว่างจะเยอะงานผมน้อย <laughs> นะก็ยินดีนะครับพี่น้องจะโทรมาก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับแต่นี่แหละครับเป็นวิธีการดูแลเบื้องต้น นะครับสำหรับร่างกายสัตว์ที่คลอดลูกใหม่แล้วก็ดูแลร่างกายลูกเขา นะครับ พี่น้องเกษตรกรบางท่านถามว่าจำเป็นไหมที่ลูกสัตว์เกิดมาใหม่จะต้องแกะเล็บเขานะครับจะต้องแกะเล็บออกนะส่วนผมเองผมเห็นว่าไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ควรทำนะครับเพราะว่า ธรรมชาติผลิต ให้เขามา มีประโยชน์กับตัวเขา เล็บนะครับเล็บอ่อนๆนั้นน่ะ มันจะเป็นเหมือนถุงเท้าที่เด็กน้อยใส่นะฮะมันจะช่วยให้เขาลุกยืนได้อย่างมีหลัก นะครับช่วยยืนได้อย่างดีมากนะฮะแล้วก็ไม่ทำให้ เขาเจ็บปวดทรมานในการลุกยืน ไม่ควรที่ผมเองผมไม่เคยดึงออกเลยนะฮะแล้วก็วัวควายผมก็ไม่เคยเล็บเสียเล็บฉีกนะฮะ บางคนบอกว่าเล็บมันจะเสียมันจะลุกเดินยากมันจะเดินช้าไม่จริงนะครับธรรมชาติผลิตมาถ้าไม่อย่างนั้นสัตว์ป่าก็เราก็ก็ไม่มีใครไปแกะเล็บเขาให้เขาฮะเขาออกมาปุ๊บเขาก็จะเดินตามแม่เลยเพราะไม่นั้นเดี๋ยวเสือกินนะครับเพราะฉะนั้นนะ หลักและเหตุการเลี้ยงสัตว์เราต้องเอาเหตุและผล หลักเหตุและผลมาคุยกันนะครับไม่ใช่เอาความเข้าใจส่วนตัวพูดแล้วก็ ให้ ให้คนเชื่อตามนะครับผมใช้เหตุผลเป็นหลักนะครับเพราะว่าในเราเราคิดถึงธรรมชาติสัตว์ป่าเนาะไม่มีใครไปแกะเล็บให้เขาแน่นอนแล้วเขาก็ลุกเดินตามแม่ได้เร็วมากนะฮะ ได้เร็วมาก แต่ว่า ถ้าพูดแย้งกันว่าเขา สัตว์ป่าไม่มีใครถ่ายพยาธิให้ เขามีนะครับเขามีพืชพืชผลไม้ต่างๆเป็นยาถ่ายพยาธิให้เขา สัตว์ป่าจะรู้ดีมากนะครับว่าไปกินอะไรแล้วถ่ายพยาธิแล้วตัวเองมีความสุขร่างกายแข็งแรงสัตว์ป่าจะเก่งมากวัวควายเราก็เก่งมากแต่วัวควายเราไม่สามารถจะหากินเองได้นะครับเพราะว่า ทุกวันนี้เราเลี้ยงกันแบบ ส่วนมากก็จะเป็นยืนโรงเนาะแล้วก็ ปล่อยไร่ทุ่งก็ พื้นที่ที่จะเป็นหญ้าที่เป็นธาตุอาหารเรื่องยานี่ก็น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ยาช่วยนะครับนะเราต้องใช้ยาช่วยเหตุและผลมันก็มีส่วนนะครับต้องใช้เหตุและผลมาคุยกันนะฮะ ครับก็คิดว่า คลิปนี้ก็พอจะเป็นสาระให้กับพี่น้องผู้เลี้ยงสัตว์และ เอฟ ซี ของผมนะครับว่าคงจะ ได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าไหนมีประโยชน์ก็นำไปปฏิบัตินะครับถ้าไหนไม่มีประโยชน์ก็อย่าไปสนใจนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับผมไม่ได้เปิดตำรามาคุยนะฮะผมเลี้ยงสัตว์ผมใช้ประสบการณ์โดยตรงนะครับผมไม่ได้ใช้วิชาการมาเลี้ยงเพราะว่าผมเองไม่มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนนะครับ ใครจะใช้วิชาการเลี้ยงก็ถือก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเรื่องที่ดี นะแต่ใครจะใช้ประสบการณ์เลี้ยงก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นกัน ยังไงก็ขอฝากช่องซันดาฟาร์มช่องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะฮะ เอาไว้ในอ้อมใจของพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อช่องจะได้อยู่คู่กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ตลอดไปนะครับ ครับวันนี้ก็ถือว่าได้มาพูดคุยตามที่ตั้งใจอยากจะคุยกับพี่น้องนะครับ ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเกิดว่าถ้าพี่น้อง <coughs> อยากจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรืออยากจะ สั่งยา อะไรก็ต่างๆก็ติดต่อได้ใน inbox เพจซันดา ยาสัตว์นะครับหรือเบอร์โทรผมโดยตรง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง แปด สี่ สอง นะครับพี่น้อง วันนี้สวัสดีครับ